เสน่ห์และคุณค่าของอุทยานแห่งชาติแม่ยม นอกจากจะมีสถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติอันเลื่องชื่ออย่างแก่งเสือเต้นแล้ว ที่นี่ยังเป็นหนึ่งในผืนป่าที่สำคัญ ที่มีต้นสักขึ้นอย่างอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติ นับว่าเป็นผืนป่าที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่แห่งในประเทศไทย ทั้งยังมีพืชพันธุ์ไม้นานาชนิด และยังเป็นแหล่งอิงอาศัยให้กับสัตว์ป่าน้อยใหญ่อีกด้วย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดโลกสีเขียว รายการที่จะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ และไปร่วมไขความลับของผืนป่าในอุทยานแห่งชาติของประเทศไทย ภายใต้ผืนป่าอันงดงามของอุทยานแห่งชาติแม่ยมแห่งนี้ เต็มไปด้วยสัตว์ป่าน้อยใหญ่และพันไม้ที่มีค่ามากมายซ่อนอยู่ และหนึ่งในนั้นก็คือไม้สักทองแห่งดงสักงาม ที่ขึ้นอย่างหนาแน่นตามธรรมชาติ เรียงรายกลางป่ารกชัก ไม้สักนะคะ ถือว่าเป็นไม้ที่มีคุณภาพดีที่สุดของโลก และเคยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นไม้เศรษฐกิจสำคัญของไทยในอดีต ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปเข้าป่าแม่ยม ไปยนดงสักงาม ซึ่งจะได้เรียนรู้และสัมผัสถึงธรรมชาติอันแท้จริงของต้นสัก จะได้เห็นทั้งดอกและผลของต้นสักกันอย่างใกล้ชิด นอกจากป่าสักธรรมชาติอันน่าตื่นตาตื่นใจแล้วนะคะ เราจะพาไปพบกับหล่มด้ง มหัศจรรย์แห่งแอ่งน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ ที่มีน้ำอยู่ได้ตลอดทั้งปีบนยอดภูเขาสูง และยิ่งไปกว่านั้นนะคะ เราจะพาทุกท่านไปพบกับความอลังการของดงตะแบกป่าอายุนับร้อยปี รวมทั้งน้ำตกซาวา น้ำตกที่ไหลจากหน้าผาสูงชัน อันเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยที่สุดของจังหวัดแพร่ เรื่องราวทั้งหมดนี้จะเป็นอย่างไรไปติดตามกันได้เลยค่ะ กับรายการเปิดโลกสีเขียวตอนอุทยานแห่งชาติแม่ยมค่ะ
ไม้สักเป็นไม้ป่าซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีที่สุดในหมู่ประชาชนคนไทยทุกคนทุกเพศวัยทุกยุคสมัย ตั้งแต่ประวัติศาสตร์โบราณจนร่วมสมัยปัจจุบัน เพราะความสวยงามของเนื้อไม้ที่สร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจ และสุนทรียภาพในการดำเนินชีวิตของผู้คนมาแต่สมัยโบราณ เป็นส่วนของงานศิลปะสถาปัตยกรรมไทยทุกภาค แม้ส่วนใหญ่ป่าสักจะอยู่ในป่าเบญจพรรณภาคเหนือ แต่ก็พบไม้สักกระจายทั่วไปในป่าเบญจพรรณภาคกลาง เช่นที่จังหวัดราชบุรี และภาคตะวันตกเช่นที่จังหวัดกาญจนบุรี แต่ที่ป่าแม่ปุงป่าแม่เป้าป่าน้ำงาวและป่าน้ำสวดในจังหวัดแพร่และลำปาง มีความอุดมสมบูรณ์ตามธรรมชาติมากที่สุดในประเทศไทย ด้วยสภาพภูมิประเทศและสภาวะธรรมชาติแวดล้อม ดิน หิน แร่ธาตุ ลมฟ้าอากาศ ที่ไม่มีที่ใดจะเหมาะสมเท่า ไม้สักที่นี่จึงมีเนื้อไม้สวยงามเสมือนสีทอง และมีค่าดุจทองคำ คนทั่วไปจึงเรียกด้วยความยกย่องว่าเป็นไม้สักทอง สะท้อนคุณภาพและความงดงามแข็งแกร่งทนทานของเนื้อไม้ เมื่อไม่มีการตัดไม้ทำลายป่าสักอีกต่อไปแล้วที่อุทยานแห่งชาติแม่ยม ป่าสักทองแห่งดงสักงามที่นี่ จึงเป็นทองที่ทรงคุณค่ายั่งยืนให้คนไทยทุกคนได้ชื่นชม ให้คุณค่าอันสุนทรีต่อชีวิตของทุกคนที่มีโอกาสได้เดินเท้าบนทางเดินป่าไกล 13 กิโลเมตร เข้ามาชมดงสักงามในพื้นที่ 32 ตารางกิโลเมตร หรือ 19,770 ไร่ สองฝากฝั่งลำน้ำกลางอุทยานแห่งชาติแม่ยมแห่งนี้ ต้นสักเป็นไม้ขนาดใหญ่สูงได้ถึง 30 เมตร เป็นไม้ผลัดใบอยู่ในสังคมพืชป่าเบญจพรรณ เรือนยอดรูปทรงกลมหรือรูปไข่ ต้นเปลาตรง โคนเป็นภูพรต่ำ เปลือกสีน้ำตาลอ่อนเรียบ ล่อนออกเป็นแถบตามยาว ใบเดี่ยว เรียงตรงข้ามใบรูปไข่ กว้าง 12 ถึง 35 เซนติเมตร ยาว 75 ถึง 115 เซนติเมตร ปลายใบแหลม โคนใบรูปลิ่ม ผิวใบส่วนบนจะสากแต่ส่วนล่างของใบมีขนอ่อนนุ่ม เส้นแขนงใบข้างละ 9 ถึง 14 เส้น ก้านใบยาว 1 ถึง 5 เซนติเมตร ออกดอกเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม ดอกสีขาวเป็นช่อแยกแขนงออกตรงปลายกิ่ง กลีบเลี้ยง 6 กลีบ กลีบดอกรูปกรวย ปลายแยกเป็น 6 กลีบ แผ่บานโค้งไปด้านหลัง มีขนดอกบานเต็มที่กว้างประมาณ 3 มิลลิเมตร ออกเป็นผลเดือนสิงหาคมถึงเดือนตุลาคม ผลแห้งค่อนข้างกลม สีเขียวอ่อนแกมเหลือง ขนาด 1.5 ถึง 2 เซนติเมตร ประกอบด้วยชั้นของกลีบเลี้ยงที่พอง กลม บาง คล้ายกระดาษห่อหุ้มเมล็ด เมล็ดแข็งขนาด 1 เซนติเมตร มีขนภายในคล้ายไหม มี 4 ช่อง ช่องละ 1 เมล็ด ไม้สักจากป่าธรรมชาติจะถูกปล่อยและปกป้องภัยจากมนุษย์ผู้รุกราน ให้เติบโตไปตามธรรมชาติอย่างต่อเนื่องยั่งยืน ไม่มีการตัด ไม่มีการทำลาย มีไว้ให้ชื่นชมและทำหน้าที่รักษาระบบนิเวศ เป็นป่าต้นน้ำลำธารและผดุงความหลากหลายทางชีวภาพ ในทางเศรษฐกิจโดยทั่วไปในปัจจุบัน มีการปลูกป่าสักเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมอย่างกว้างขวางในพื้นที่ส่วนบุคคล ในอดีตเพราะคุณค่าความงามและความคงทนของไม้สัก ย้อนหลังกลับไป100 ปีและกว่า100 ปีก่อนที่จะเกิดความคิดจัดตั้งป่าสงวน เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าวนอุทยานและอุทยานแห่งชาติในประเทศไทย ไม้สักคือสินค้าส่งออกที่สำคัญของประเทศไทยในตอนนั้น แบบเรียนชั้นประถมศึกษาสอนว่าสินค้าออกที่สำคัญของไทยคือข้าวไม้สักยางพาราและดีบุก ส่งออกเป็นวัตถุดิบไม่แปรรูป นำรายได้เข้าประเทศอย่างง่ายๆและรวดเร็ว จนป่าสักธรรมชาติในประเทศไทยถูกตัดกวาดไปทุกผืนป่าจนเกือบสิ้นสลาย โดยเฉพาะในป่าภาคเหนือ ที่เป็นพนานิเวศของป่าสัก เป็นส่วนใหญ่ ไม่เว้นแม้แต่พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติตัดไม้ทำไม้กันทั้งแบบมีสัมปทานถูกต้องตามกฎหมายและบุกรุกแอบตัดไม้ทำลายป่ากันโดยไม่เกรงกฎหมาย ป่าต้นน้ำลำธารบนเทือกเขาจึงถูกทำลายลงอย่างรวดเร็ว และป่าสักจึงเกือบจะหายไปจากแผ่นดินไทย รัฐบาลไทยสมัยรัฐบาลทหารของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ เป็นรัฐบาลแรกที่ประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทย ในปีพุทธศักราช 2505 คืออุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมาสระบุรีนครนายกและปราจีนบุรี หัวใจไทยรักป่าจึงเริ่มกลับมาสู่สังคมมากขึ้น เมื่อเห็นว่าการทำลายป่าเพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจเฉพาะหน้ายังดำเนินต่อไป การประกาศพื้นที่ป่าสงวนและอุทยานแห่งชาติก็เพิ่มมากขึ้นขยายพื้นที่กว้างขึ้น และเมื่อป่าสักถูกคุกคามหนักขึ้น ในปลายปีพุทธศักราช 2525 รัฐบาลโดยนายณรงค์วงศ์วรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในครั้งนั้นในฐานะที่เป็นผู้แทนราษฎรจังหวัดแพร่ด้วย จึงได้สั่งให้มีการสำรวจป่าสงวนแห่งชาติแม่ปุงและแม่เป้าในจังหวัดแพร่ ให้ตรวจดูสภาพป่าสัก ที่พบว่าป่าสักที่ขึ้นเองตามธรรมชาติยังเติบโตอุดมสมบูรณ์อยู่มาก การสำรวจเบื้องต้นโดยกองอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้สมัยนั้น สำรวจพบความอุดมสมบูรณ์ของป่าสัก เห็นความงามของธรรมชาติป่าเขาและลำน้ำพบความหลากหลายของชีวิตพืชและสัตว์ในป่าสองฝากฝั่งลำน้ำยม ในที่สุดรัฐบาลก็เห็นชอบประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติ ชื่ออุทยานแห่งชาติแม่ปุง ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นอุทยานแห่งชาติแม่ยมดังที่รู้จักกันทุกวันนี้ ประกาศณวันที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2529 เป็นอุทยานแห่งชาติของไทยลำดับที่ 51 บนยอดเขาสูงเกิดแอ่งน้ำขนาดใหญ่กว้างประมาณ100 เมตร รูปทรงกระด้งฟัดข้าว ชาวบ้านจึงตั้งชื่อว่าหล่มด้ง สันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการยุบตัวของแผ่นดินและเปลือกหิน กลายเป็นที่เก็บน้ำได้ตลอดปีทั้งๆที่บริเวณโดยรอบไม่มีทางน้ำไหลเข้าหล่มด้งแต่อย่างใด แต่หล่มด้งก็มีน้ำเต็มตลอดปี น้ำใต้ดินกับน้ำจากฟ้าทำหน้าที่ช่วยกันเติมเต็มหล่มด้งบึงน้ำขนาดเล็กบนขุนเขากลางป่าดงสักงาม และป่าอื่นๆที่แวดล้อม ยังให้เป็นบ่อน้ำที่พึ่งพาของบรรดาชีวิตสัตว์ในป่าได้อย่างยั่งยืน มั่นใจได้ว่า ร้อยวันพันปีไม่ว่าจะวันใด หล่มด้งจะมีน้ำให้ใช้ดื่มกินไม่มีเหือดแห้งแน่นอน นี่คือธรรมชาติที่พึ่งพาได้ ไม่ผันแปร หากไม่มีมนุษย์ใดเข้ามาเปลี่ยนแปลงสภาวะแวดล้อมที่นี่ให้เป็นอื่น ไม่ไกลจากหล่มด้งนัก ตะแบกป่าขึ้นทั่วบริเวณประมาณ10 ไร่ อันเป็นส่วนหนึ่งของป่าเบญจพรรณแห่งอุทยานแห่งชาติแม่ยม อยู่ร่วมกับป่าสักและไม้ป่าเบญจพรรณอื่น เช่นไม้แดงไม้ประดู่และไม้มะค่าโมง ก่อนจะมาเป็นป่าสงวนและอุทยานแห่งชาติ ไม้ใหญ่ที่ถูกตัดโค่นทำลายไปมากทิ้งพื้นที่ให้ว่างเป็นที่ขึ้นแซมของป่าไผ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว ในเวลาไม่กี่ปี ป่าไผ่ที่ขึ้นเองตามธรรมชาติก็เข้าแทนที่ในหลายๆบริเวณ ส่วนป่าซึ่งเรียกว่าดงตะแบก ที่ได้รับการปกป้องไว้ได้ทัน เท่าที่เหลืออยู่ ก็ยังปรากฏตะแบกขนาดสูงใหญ่โดดเด่น บางต้นใหญ่มหึมาอายุนับร้อยปีตระหง่านป่าสง่างาม ไม้ในวงตะแบกมีชื่อเรียกทางพฤกษศาสตร์ชื่อวงเดียวกัน แต่จะมีชนิดพันธุ์แตกต่างกันไปซึ่งทุกวันนี้ จะเห็นตะแบกชนิดอื่นๆมากมายเพราะความสง่างามของลำต้นและความสดใสตระการตาของช่อดอกที่คล้ายๆกัน ไม่ว่าจะเป็นตะแบกพันธุ์ไหน และที่สง่างามสูงเด่นที่สุดเช่นที่ป่าดงตะแบกแม่ยมนี้ คือตะแบกใหญ่ ใหญ่สมชื่อ ตะแบกป่าที่เรียกชื่อสามัญว่าตะแบกใหญ่นี้ บางต้นเส้นรอบวงขนาด3 คนโอบก็มี ตะแบกใหญ่ มีชื่อพื้นเมืองที่หลากหลายตามแต่วัฒนธรรมชุมชนพื้นบ้าน ชื่อเรียกเป็นสามัญทั่วไปก็คือตะแบก นอกนั้นก็มีที่เรียกว่าตะแบกขาวใหญ่ตะแบกแดงตะแบกหนัง ตะคูหอ เปลือยเปลือยดงเปื๋อยขาวเปื๋อยด่างเปื๋อยตุ้ย เปื๋อยน้ำเปื๋อยเปลือกหนาเปื๋อยซัว แลนให้ และอ้าย จะมีความสูงประมาณ 15-30 เมตร ตะแบกเกลียบและตะแบกนาก็สูงได้พอๆกัน ตะแบกเป็นไม้ผลัดใบขึ้นในที่สูงประมาณ 1,000 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง ขึ้นบนที่ราบเนินเขาและหุบเขา ในที่ต่ำกว่า 700 เมตรเหนือระดับน้ำทะเลปานกลาง อาจจะพบตะแบกขึ้นในป่าดิบแล้งซึ่งเป็นป่าไม่ผลัดใบ เรือนยอดของตะแบกใหญ่และตะแบกชนิดอื่นๆ เป็นพุ่มกลม ลำต้นเปลาตรงเปลือกเรียบเนียนสีเทาครีมหรือน้ำตาลอ่อน ต่างกับต้นตะแบกหนูหรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสลาป่า ที่แม้จะมีดอกคล้ายๆกันแต่เปลือกสลาป่าจะแตกเป็นร่องเป็นลาย ดังที่บางคนให้ท่องจำว่า สลาเปลือกแตกตะแบกเปลือกเรียบ โคนต้นของตะแบกใหญ่เป็นภูพร กิ่งอ่อนมีขนสีน้ำตาลหนาแน่น ใบเดี่ยวเรียงตรงข้ามสลับตั้งฉาก ใบรีแกมรูปใบหอก ด้านหลังมีขนสีน้ำตาลปกคลุม โคนใบสอบเรียวหรือเป็นคลื่นเล็กน้อย เส้นแขนงใบข้างละ 7-12 เส้น ก้านใบยาว 1-1.2 เซนติเมตร ก้านใบและเส้นกลางใบปลายใบมนถึงแหลม กว้าง 2-6 เซนติเมตร ยาว 6-15 เซนติเมตร ออกดอกในเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม ดอกสีขาวออกเป็นช่อแยกแขนง ยาว 30-40 เซนติเมตร ออกดอกตามซอกใบใกล้ปลายกิ่งหรือปลายกิ่ง ดอกตูมไม่มีร่องหรือเส้น มีขนสีเหลืองหนาแน่น ปลายมีติ่งกลีบเลี้ยงและกลีบดอกอย่างละ 6 กลีบ บานเต็มที่กว้าง 1-2 เซนติเมตร เป็นผลเดือนมิถุนายนถึงเดือนธันวาคม ผลแห้งแตก รูปไข่ สีน้ำตาลเป็นมัน กว้าง 6-8 มิลลิเมตร ยาว 8-10 มิลลิเมตร เมล็ดมีปีก อาณาบริเวณไม่กว้างขวางโอฬารนักในอุทยานแห่งชาติแม่ยม ดงตะแบกจะยังคงเติบโตต่อไปได้อีกนับร้อยๆปีข้างหน้า เป็นภูมิทัศน์อัศจรรย์ตระการตาสำหรับคนไทยรุ่นต่อๆไป น้ำสร้างป่า และป่าก็รักน้ำ รักษาน้ำไว้เป็นชีวิตเดียวกัน ร่วมชีวิตกันเป็นนิรันดร์ น้ำตกที่ชื่อว่าซาวาอาจจะสูงและยาวกว่า 20 วา ไหลลงช้าๆในเวลาปลายเดือนมกราคม ฤดูหนาวของป่าแม่ยม ลมหนาวจากทางตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยพัดลงส่งความเย็นมาภาคเหนือของไทย ผ่านจังหวัดลำปางและจังหวัดแพร่ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน ด้วยสภาพภูมิประเทศแถบนี้ทำให้ความหนาวและแห้งแล้งจะแผ่กระจายถึงเดือนกุมภาพันธ์ หลังจากนั้นจะเป็นอากาศแบบแห้งแล้งไปถึงเดือนพฤษภาคม เดือนตุลาคมถึงเดือนมกราคมเป็นช่วงฤดูหนาวของอุทยานแห่งชาติแม่ยม เข้าหน้าร้อนเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม แล้วฝนจึงจะมาในเดือนมิถุนายนถึงกันยายน เป็นวัฏจักรแห่งสรรพชีวิตในขุนเขาและลุ่มน้ำยม จากการศึกษาข้อมูลอุตุนิยมวิทยาเฉลี่ยในช่วง 14 ปีที่นี่ มีฝนตกมากที่สุดในเดือนสิงหาคม 278.7 มิลลิเมตร ตกน้อยที่สุดเดือนธันวาคมเพียง 4.1 มิลลิเมตร เดือนธันวาคมทั้งเดือนอาจจะมีฝนตกเพียงวันเดียวหรือ 2 วันเท่านั้น ปริมาณน้ำฝนทั้งปี 1,227.7 มิลลิเมตร น้ำทุกหยด ห้วยน้ำลำธารทุกสาย จึงมีความหมายต่อการดำรงอยู่ของทุกชีวิตที่นี่ ทั้งพืชและสัตว์ ป่าเบญจพรรณที่นี่มีความสามารถวิวัฒนาการชีวิตป่าสักและไม้ป่าขนาดใหญ่อื่นๆได้ดีอย่างพิเศษ แม้การอนุรักษ์โดยการประกาศจัดตั้งอุทยานแห่งชาติแม่ยมจะมาช้า มาที่หลังอุทยานแห่งชาติแห่งแรกถึง 24 ปี แต่ก็ทันเวลาที่จะรักษาและสร้างสภาวะนิเวศให้ดงสักงามและไม้อื่นได้ฟื้นตัวตามธรรมชาติ ป่าเบญจพรรณจะอยู่ทั่วไปทางเหนือและทางตะวันตก ถือว่าเป็นชนิดป่าที่สมบูรณ์ที่สุดของอุทยานแห่งชาติแม่ยม ป่าเต็งรัง เป็นชนิดของป่าภายใต้สังคมพืชประเภทป่าผลัดใบ พบทางเหนือของพื้นที่อุทยาน บางบริเวณก็ขึ้นปะปนกับป่าเบญจพรรณ ปนกับป่าสัก อุทยานแห่งชาติแม่ยม มีป่าทนความแห้งแล้งได้ดีในสังคมป่าประเภทป่าไม่ผลัดใบ คือป่าชนิดป่าดิบแล้งหรือป่าดงดิบแล้ง พบตามริมห้วยที่มีน้ำไหลตลอดปี วิถีแห่งภูมินิเวศ ขุนเขารอบแม่ยม ดำเนินต่อไป วิวัฒนาการมาแต่อดีตนับหลายล้านปี ความผันผวนตามธรรมชาติทั้งสร้างสรรค์และผุกร่อนทลายมิใช่ปัญหา หากแต่เป็นวิถีแห่งวิวัฒนาการของธรรมชาติ คราเมื่อมนุษย์ที่มาทีหลังเริ่มเห็นคุณค่าของการดูแลและร่วมใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างพอเหมาะพอควรพอเพียงและยั่งยืน ป่าและขุนเขาแม่ยมก็วิวัฒนาการเติบโตสมบูรณ์และยั่งยืนต่อไปได้อย่างสดใสปลอดพยันตรายทั้งปวง ชีวิตสัตว์ในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ยม ค่อยๆขยายชนิดและปริมาณมากขึ้นตามธรรมชาติ เป็นที่ให้อาหารและที่อยู่อาศัยอันปลอดภัยมากขึ้น ที่นี่พบสัตว์ป่า 216 ชนิด ส่วนใหญ่เป็นนกพันธุ์ต่างๆถึง 135 ชนิด สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก 39 ชนิด สัตว์เลื้อยคลาน 28 ชนิด พบร่องรอยหลายๆรูปแบบบ้าง พบตัวจริงบ้าง พบซากและโพรงที่เป็นที่อยู่บ้างทั้งในป่าและพื้นที่กสิกรรม และไร่ร้างรอบๆอุทยานด้วย อุทยานแห่งชาติแม่ยมค่อยๆคืนกลับสู่ความเป็นป่าเขาลำเนาไพรที่สมบูรณ์ สำหรับชีวิตสัตว์ต่างๆมากขึ้นมากขึ้นและเรื่อยๆ หากมนุษย์ยืนหยัดปกป้องแม่ยม อาณาจักรแห่งพงไพรและขุนเขา ประกันคุ้มครองสรรพชีวิตบรรดามีที่นี่ไว้ให้มั่นคงยั่งยืน สักวันหนึ่งอาจจะเห็นเสือออกมาเต้นร่าเริงบนแก่งหินสองฝั่งลำน้ำยมก็เป็นได้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับเรื่องราวอันน่าทึ่งของอุทยานแห่งชาติแม่ยมแห่งนี้ ทุกท่านคงจะได้เห็นมรดกอันล้ำค่าที่ธรรมชาติได้สร้างขึ้นไว้อย่างมากมายนี้กันแล้วนะคะผืนป่าทุกผืนนั้นนะคะล้วนมีความสำคัญ เป็นนกลไกที่ช่วยให้โลกทั้งใบขับเคลื่อนไปได้อย่างสมดุล แต่หากธรรมชาติถูกทำลาย และผืนป่าอย่างอุทยานแห่งชาติแม่ยมแห่งนี้ต้องหายไป คุณผู้ชมคิดว่ามันจะส่งผลกระทบมากน้อยอย่างไรบ้าง มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ในครั้งหน้านะคะ เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสบรรยากาศความมหัศจรรย์ของธรรมชาติ ความสวยงาม และไปร่วมค้นหาความลับของอุทยานแห่งชาติที่ใดในประเทศไทย สามารถติดตามรับชมได้ในรายการเปิดโลกสีเขียว มาร่วมสร้างสังคมวิทยาศาสตร์ เพื่อพัฒนาชาติอย่างยั่งยืนไปพร้อมกันนะคะ สวัสดีค่ะ